ฮัลโหลสมชายบิวตี้บล็อกเกอร์สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เรามาเปลี่ยนโช้ครถ Avanza กันนะคะ ที่ ร้านช่างมนเซอร์วิสนะคะ อยู่ตรง ลาซานซอย 20 นะคะ แยก 12 ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปชมด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แวะมา ค่ะ ดูแลสุขภาพค่ะพี่น้องไปชมกันค่ะ
เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนเราเปลี่ยน
อันนี้คือสมควรเลยแม่นบ่คะสมควรที่จะต้องเปลี่ยนหนักเลยแม่นบ่
อะไรครับ ครับ
เราก็เปลี่ยนโช้คกันนะอันนี้ที่วางอยู่
ใช่นั่นแหละครับรางอยู่ข้างบนนั่น
ตัวแรกเลยใช่ไหม
ตัวที่สอง
ตัวที่สองเหรอ
ตัวที่สองเนี่ยผูกอยู่ ตัวที่สามแดงข้างบน
อ๋อแสดงว่าตัวที่สามในตัวใหม่ล่าสุดตัวเดียวกันเลย
ใช่
อันของเราเป็นตัวที่สอง
สาม
สามเหรอคะ
มันมีสี่อ่ะ
มีสี่เหรอ
เขาบอกมันมีสี่ สี่คือตัวล่าสุดอ่ะ
แล้วหันไปเสียไป1,000 กว่าบาท แต่ผมจ้างบริษัทเฮ็ด
อ๋อใช่
ท่านอยู่บ่ครับ ท่านให้ล่าเรียนหาโมงแล้ว เจโทรหาแล้วบ่ เดี๋ยวแล้วก็โทรหาดอก ครับครับ
ฮะ ไปไป
นี่ผมไปใส่โชคให้ ประกอบโชคก่อน
ประกอบโชค
เรียนหาอยู่หวังจีบอยู่ ร้านนี้ก็มี
โอ้ใกล้เกลือกินด่าง
แบบไกลๆเนาะเจ้า ท่องโลกท่องโลก
สงสารไอ้คนวิ่งเลย
เอาเดี๋ยวไม่เอารถตู้ต่อ
อ๋อ
โค้งโค้งเลย โอ้ยเรียกว่าคนนี้เฮียมากยังวะแป๊บนึง ต้องหัวมันกับแป๊บเดียวหัวมันเป็นของเทียมที่เรา เปรียบเทียบเปรียบเทียบ เอ้ยเลื่อนไปเอาไอ้ของเฮียโจนำเด้อได้สตาร์ท ได้สตาร์ทอย่างเดียวน้ำเฮียโจเลยไปเอาน้ำ ทกชุดเลยกูโทรไปหาเราแล้วเหรอ นี่หัวรถตู้หลายๆหรอรถตู้ย่างเดียวเลยล่ะ
นะ เรื่องก็
เปลี่ยนขนาดวันนี้ใส่แป๊บเดียว
บ่เกี่ยวกันได้อล่ะเจ้าก็ใส่ได้ ก็ใส่แล้วก็ว่างหั่นผมใส่เองก็ได้ ไปใส่ก็ไปบ่ ใส่เลยก็ได้ บ่แม่นจังซั่นเอาก็ไปเฮ็ดแนวอื่นบ่แม่นบ่ เพิ่นรับแต่โทรศัพท์นี่ บ่เฮ็ดงานดอก
ของตกต้นกูดอกกล้วย มันใส่นอนไหนไอ้มึงหรือว่า
อืม
ผมเป็นกล้วยไม่เป็นเกียดเด้อ
อย่าเพิ่งกด
โอ้ยมึงกระไดเนาะ
อย่าเพิ่งกดก็บอกว่าอย่าเพิ่งกด
เปื่อยได้ดิ
เอาผมมาเตรียมบล็อกมาไว้ถามผม
เอาเรื่อง
เอาละมั้ง
ว่าแล้ววะ เอาละละมั้งมันเป็นยังไง
ให้มันแน่นๆเด้อ
โอ้ยจำอยู่เนี่ย โอ้ยคุณเนี่ยสายลมหนีมาใส่เนาะ
เอาที่สองสายเหรอคือบ่เดียวกัน
ใส่บ่ยากหาอะไรยากแม่นบ่คะ
นี่เหรอ
นี่
ฮะ
นี่
Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy. It sound right, boy.
เสร็จแล้วเรียบร้อย ฮะ
It sound right, boy.
เอาช่างมนฝากหน่อยค่ะ ร้านอยู่ตรงไหนทำอะไรบ้าง เอาเร็วๆค่ะ
บ่ผมบอกว่าเปลี่ยนแล้ว
ว้าวโลดโอ้ย
สร้างว่า
อันนี้กำลังขับรถกลับบ้านนะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนโช้คมาแล้วนะคะ สัมภาษณ์คนขับนิดนึง เปลี่ยนโช้คใหม่เป็นไงบ้างคะ
ดีครับนุ่มขึ้นเลย
นุ่มเลยเนาะ จากโช้คเดิมมันตายเนาะ มันเด้งๆใช่ไหม
มันตาย
มันตาย เปลี่ยนใหม่ ร้านเขาทำดีมากเลยค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe นะคะ กดแชร์ ขอบคุณค่ะ